ส่องประวัตินัมจูฮยอก นักแสดงหนุ่มตี๋ หน้าหล่อ ดีกรีตัวพ่อ Top Model ตั้งแต่การนำแสดงในซีรีส์ยอดนิยมเรื่องนางฟ้านักยกน้ำหนักคิมบกจู ไปจนถึง Start-Up Twenty-Five Twenty-One และล่าสุด Vigilante เรียกได้ว่าทุกบทบาทที่ผ่านมาส่งผลให้อันดับความนิยมของเขาไต่อันดับขึ้นสูงเรื่อยๆ ในเกาหลี และต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของนัมจูฮยอก นักแสดงหนุ่มหล่อเจ้าบทบาทที่ไม่ได้มีดีแค่ฝีมือการแสดง นัมจูฮยอก หรือที่แฟนๆ ชาวไทยชอบเรียกว่า ตี๋ พื้นเพเป็นคนปูซาน ถิ่นกำเนิดหนุ่มหล่อจากเกาหลีใต้ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เกิดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หากย้อนไปในช่วงแรก นัมจูฮยอกเดบิวต์อย่างเป็นทางการครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสาม ในฐานะนายแบบให้กับแบรนด์เสื้อผ้า ซองชิโอฮอม สปริง ซัมเมอร์ ก่อนที่ปี สองพันสิบสี่ จะชนะการประกวด Top Model ทำให้เขาได้เซ็นสัญญากับทาง YG K Plus ที่อยู่ภายใต้สังกัด YG Entertainment และนั่นเป็นเหตุผลให้เขาย้ายมาอยู่ที่โซล นัมจูฮยอก เคยเปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ครอบครัวที่ยากลำบากของเขาในวัยเด็กว่า ผมเองก็เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่บ้าน ตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ตอนนั้นเรากินแค่บะหมี่ตลอดทั้งปี และไม่มีแม้แต่ห้องน้ำในบ้านด้วยซ้ำ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็สามารถเอาชนะความลำบากนั้นมาได้ ปัจจุบันนัมจูฮยอกสามารถดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดี แถมยังบริจาคเงินให้กับโรงเรียนมัธยมปลายที่เขาเคยศึกษาด้วย ในช่วงที่ยังอยู่กับ YG นอกจากการเดินแบบในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ นัมจูฮยอกเคยปรากฏตัวในมิวสิกวิดีโอเพลงของ Give Love และ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของศิลปินร่วมค่ายอย่างอักดง และต่อมาในปีเดียวกัน ก็เดบิวต์ผลงานการแสดงเรื่องแรกในบทสมทบจาก The Idol Mermaid ปีคริสต์ศักราช สองพันสิบสี่ ตามมาด้วย Who Are You School คริสต์ศักราช สองพันสิบห้า Who Are You School คริสต์ศักราช สองพันสิบห้า กลายเป็นซีรีส์สร้างชื่อให้กับนัมจูฮยอกอย่างไม่ต้องสงสัยที่แม้แต่เจ้าตัวเองก็ยังยอมรับ นัมจูฮยอกเคยให้สัมภาษณ์ว่าช่วงที่เข้ามาเป็นนายแบบ สถานการณ์ตอนนั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ และเขาเองก็คิดว่าเขาทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร จนกระทั่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สิ่งต่างๆ ดีขึ้นเล็กน้อยหลังจากซีรีส์เรื่องนี้ออกมา นัมจูฮยอก โดยบทบาทของฮันเอียน นักว่ายน้ำผู้มีพรสวรรค์ที่ได้รับการจับตามอง แถมยังเป็นนักเรียนหนุ่มรูปหล่อของโรงเรียนมัธยมปลายเซคัง ซึ่งส่งผลให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่น่าจับตามองคนหนึ่งของวงการ ก่อนที่จะมีผลงานอื่นๆตามมาอาทิ She's in the Trap Gelmon Temptation Moon Love Scarlet Heart Real นางฟ้านักยกน้ำหนักคิมบกจู ดวงใจฮาแบ็ก มหาศึกพิทักษ์อันซี The Light in Your Eye ซึ่งแต่ละเรื่องถือว่าต่อยอดกระแสของเขาได้ดีมาก ก่อนที่ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ นัมจูฮยอกตัดสินใจโบกมือลา YG Entertainment หลังหมดสัญญาและตัดสินใจเซ็นสัญญากับเมเนจเมนต์ซู บ้านหลังใหญ่ของนักแสดงชื่อดังของวงการ อาทิ กงยู กงฮโยจิน ชเวอูชิก เบซูจี จากนั้นเขาก็ยังมีผลงานออกมาให้แฟนๆ คิดถึงไม่ขาดสายทั้ง The School Nurse Five Start-Up โจเซ่ Twenty-Five Twenty-One Remember และล่าสุดกับ Vigilante ผมมักจะรู้สึกว่าตัวเองทำได้ไม่ดีนัก และผมสามารถทำได้ดีกว่านี้ เขากล่าวในการให้สัมภาษณ์กับเดอะโคเรียไทม์ในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่นอนก็คือผมมีพลังที่จะแสดงและค้นหาบทบาทที่หลากหลายต่อไป นัมจูฮยอกรู้ตัวว่าเขามักจะเข้มงวดกับตัวเองแม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ในทุกบทบาทที่เขาเล่นก็ตามโดยสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจในบทสัมภาษณ์ฉบับนี้ แม้นัมจูฮยอกถือเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการ แต่เมื่อถามถึงสิ่งที่เป็นแรงผลักดันเบื้องหลังในการทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยของเขาในปีนั้น คำตอบที่น่าประทับใจก็คือความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดี ผมจำประโยคนี้ไว้เสมอว่าถ้าไม่ทำอะไรก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่ต้องการให้อายุ ยี่สิบ ของผมสูญเปล่า ดังนั้น ผมจึงทำงานหนักมาจนถึงตอนนี้ นัมจูฮยอกไม่เพียงมีพรสวรรค์ด้านการแสดงและการเป็นนายแบบเท่านั้น แต่ยังมีพรสวรรค์ด้านศิลปะและชอบวาดภาพในเวลาว่างอีกด้วย นอกจากนั้นยังขึ้นชื่อเรื่องความติดบ้าน กิจกรรมโปรดของนักแสดงหนุ่มในวันหยุดคือการนอนเล่นที่บ้านและเล่นวิดีโอเกม เป็นกิจกรรมที่เขาทำเมื่อต้องการคลายเครียด เมื่อพูดถึงพรสวรรค์ด้านศิลปะ อีกหนึ่งพรสวรรค์ที่หลายคนอาจจะไม่รู้นั่นก็คือ เขามีพรสวรรค์ด้านบาสเกตบอล นักแสดงหนุ่มหล่อเริ่มสนใจกีฬานี้ตั้งแต่ช่วงประถมศึกษาปีที่ หก เขาจะชนะการแข่งขันหลายรายการในโรงเรียนรวมๆก็เล่นมากกว่า สาม ปี ในตอนนั้นถึงขนาดฝันที่จะเป็นนักบาสเกตบอลมืออาชีพอีกด้วย แต่เขาก็ต้องหยุดความฝันชั่วคราวหลังจากได้รับบาดเจ็บที่หน้าแข้งจนต้องผ่าตัดถึงสองครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นอาการบาดเจ็บก็ไม่สามารถทำให้ความชอบในบาสเกตบอลลดลง บาสเกตบอลยังคงเล่นเป็นงานอดิเรกของเขาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันนัมจูฮยอกเข้าประจำการรับใช้ชาติแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา โดยเขากำลังอยู่ระหว่างการฝึกทหารขั้นพื้นฐานเป็นระยะเวลา ห้า สัปดาห์ หลังจากนั้นเขาจะปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังตำรวจทหารต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นนัมจูฮยอกก็ยังมีผลงานให้แฟนๆ หายคิดถึงในซีรีส์ใหม่ Vigilante ที่เพิ่งเข้าฉายทาง Disney Plus ซีรีส์ดัดแปลงจากเว็บตูนที่ว่าด้วยเรื่องราวของเมื่อกฎหมายอ่อนแอไม่สามารถเอาผิดคนชั่ว เขาจึงตั้งตนเป็นศาลเตี้ยขอพิพากษาอาชญากรเหล่านั้นด้วยตนเอง
지금부터 널 풀어준 법을 원망해. 내가 지옥을 보여줄게.